สวัสดีครับชาวสโตอิกท่านนะครับ รู้สโตอิกแล้วได้อะไร อย่างน้อยเนี่ยคุณจะได้ มุมมองแล้วก็ได้วิธีปฏิบัติ 7 เรื่องดังต่อไปนี้นะฮะ 1. คุณจะแคร์สิ่งที่คนอื่นคิดน้อยลงครับ โอ้ข้อนี้ผมว่า ถ้าทำได้นะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้นมักจะ ใช้ชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะคือ มันจะมีคำคมหนึ่งก็บอกว่า มันน่าตลกนะที่มนุษย์เนี่ย รักตัวเองมาก แต่เราก็ กลับแคร์ความคิดของคนอื่น มากกว่ารักตัวเองอีกนะฮะ นี่เป็นคำพูดของ ไอดอลสโตอิกนะครับแล้วก็ เขาโฟกัสเรื่องนี้มากครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ท่านได้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่ถ้าท่าน ได้ทำความเข้าใจได้ฟังแล้วก็ได้ศึกษาสโตอิกไปเรื่อยนี่ จะมี วิถีหรือจะมีความคิดหรือว่าจะ ลด การแคร์ สิ่งที่คนอื่นคิดได้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ออนไลน์เนาะเป็นโลกโซเชียล คือถ้า มีคนไม่น้อยนะครับที่โพสต์แล้วก็ เจอคอมเมนต์ที่แย่ๆแล้วก็รู้สึกนอยใช่ไหมรู้สึกเครียด ผมได้ดูหนังเรื่องนั้นนะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ ตอนล่าสุดตอนที่6เนี่ยฮะมันจะมี เหมือนกับเป็น reality date นะที่ว่า นักแสดงหญิงคนหนึ่งที่ไปมีเรื่องกันอ่ะเหมือนกับ ไปมีเรื่องกับ ทำให้ นักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งเกิดอาการ หน้าขูดเลยว่าเนี่ยแล้วก็ คอมเมนต์ของชาวเน็ตเนี่ยโอ้โห ระดมเล่นงานเรียกทัวร์ลงใช่ไหมทัวร์ลง ทำให้เธอเนี่ย ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเลยครับถึงขั้นฆ่าตัวตายตัดสินใจฆ่าตัวตายเลย นี่คือสิ่งที่ผมว่าโลกยุคสมัยนี้มันรุนแรงขนาดนี้ครับถ้าเราเข้าใจนะ สิ่งที่สโตอิกสอนเนี่ยว่าเนี่ย เราไม่ควรแคร์ สิ่งที่คนอื่นคิดเนี่ยนะหรือแคร์ให้น้อยที่สุดเนี่ยผมว่า คุณจะรอดได้ครับนะฮะ ข้อ2คุณจะเสียเวลาน้อยลงครับเพราะว่าสโตอิกจะสอนให้เรา แยกแยะ สิ่งที่ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ครับ อะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้ก็อย่าไปเสียเวลา อย่าไปทุ่มเทอะไรมากครับก็แค่ปล่อยวางแค่นี้ฮะชีวิตคุณผมว่านะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นเลย 80% ผมฟันธงเลยนะครับ 3คุณจะทำในสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้นครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องกันคือ ถ้าคุณรู้จักแยกแยะอะไรที่คุณควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้เนี่ย นอกจากจะเสียเวลาน้อยลงครับคือการเสียเวลาน้อยลงมันเป็นผลต่อเนื่องจากการทำในสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้นฮะ ชัดเจนฮะ ชีวิตคุณจะมีประสิทธิผลมากขึ้นครับการทำงานอะไรก็ตามนะเนี่ยสโตอิกสอนคุณฮะ 4คุณจะเลิกฟุ้งซ่านครับสโตอิกเนี่ยจะ สอนให้เรา ด้อยค่าครับ ความคิดเห็นฮะ แล้วก็สโตอิกนั้นจะให้เราอยู่กับปัจจุบันครับเนี่ย ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้นะ โอ้เรื่องความฟุ้งซ่านนี่หายเลยครับหายแทบเกลี้ยงเลยนะฮะ 5คุณจะเลิกวิตกกังวลครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันจากข้อ4คือว่า ถ้าคุณไม่ฟุ้งซ่านคือถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็คือปัจจุบันมันก็ความจริงอะทุกอย่างนี่มันจะมี ทุกข้อนะมันจะหมุนวนแก่นที่เรียกว่า แยกแยะสิ่งที่คุณควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ครับนะถ้าคุณแยกแยะได้นะคุณจะ รู้เลยว่าเนี่ย การอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันคือสิ่งที่ คุณสามารถควบคุมได้ครับ ที่เหลืออดีตอนาคตควบคุมไม่ได้ครับถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันปั๊บเนี่ยโอ้โห เลิกฟุ้งซ่านครับเลิกวิตกกังวลครับแยกแยะอะไรควบคุมได้ควบคุมไม่ได้เนี่ย ทั้งกระบี่แล้วครับ 1-5 เนี่ย ไปได้เลยครับนะฮะ 6คุณจะรู้สึกขอบคุณมากขึ้นครับขอบคุณในนี้คือว่าสโตอิกจะสอนให้เราอ้าแขนแล้วก็ยอมรับโชคชะตาครับ คือมองโชคชะตาในแง่ดีแล้วก็คิดว่า อะไรที่เกิดขึ้นกับเรานั้น ล้วนเป็นสิ่งที่ดีครับ โอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่านะ ทำให้คุณใจเย็นและคุณไม่ฟุ้งซ่านและคุณ ลดทุกอย่างครับลดการตอบสนองให้แย่ลบอะไรต่างๆนานาครับนะฮะ เมื่อไรก็ตามที่คุณ รู้สึกขอบคุณเนี่ย คุณอิ่มเอมครับอิ่มเอมแล้วก็สงบครับแล้วก็ มีความสุขมากขึ้นแน่นอนครับ สุดท้ายคือคุณจะต้องการน้อยลงครับสโตอิกเนี่ยเขาจะสอนให้เราทำน้อยได้มากครับ ทำน้อยได้มากดังนั้นเนี่ย ถ้าเราพอเพียงจริงๆต้องการน้อยมากคือมันเป็นเรื่องของการพอเพียงครับเดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะแชร์ให้ท่านฟังต่อไปเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ สุดท้ายก็บอกได้เวลาสร้างป้อมปราการภายในเราคิดว่าสโตอิกเนี่ยจะเน้นให้เรากลับ มาให้ความสำคัญกับภายในตัวเองครับ คือสโตอิกเนี่ยจะ ตั้งใจจะสอนให้เราเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็ รู้ว่า ทุกอย่างเนี่ยที่คุณต้องการนะไม่ว่าจะเป็นความสุขไม่ว่าจะเป็นความสมหวังต่างๆมันอยู่ตัวเราครับอยู่ในตัวเราหมดเลยครับในความคิดเราเนี่ย ถ้าเราเข้าใจและ ถ้าเราเข้าใจสโตอิกและศึกษาไปเรื่อยมันจะเป็นหนึ่งทำให้เรา เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นครับนะฮะ นี่ก็เป็น ประโยชน์ที่คุณได้แน่นอนถ้าคุณรู้สโตอิกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวประเด็นต่างๆจะแชร์ให้ท่านฟังต่อไปนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ